ให้บรรดาปวงท
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
ผมอันฟันเหยินครับ
ผมหมูหวานอ้วนๆครับผม
พร้อมทั้งทอสอเขียวนะฮะ
ครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยังรายการเจาะข่าว
เจาะข่าว เล่าขำกับสามอ
เล่าขำกับสามอ สามอที่อโอเลี้ยงออันและออ้วน
ครับ
ครับผม
พร้อมทั้งวันนี้พิเศษสุดทอสอเขียวฮะ
ฮะ
ทอสอ
อ่า
ไอ้นี่เขาเป็นอะไรกับพี่เนี่ย
ทอสอก็
เฮ้ยทหารคนสนิท
ครับทอสอก็โทษนะ
<laughs> โธ่ไอ้บ้า
เออครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะข่าวเล่าขำเราก็พบกันเป็นประจำนะ จันทร์ถึงศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง
ครับ
MVTV ห้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องแล้วครับผม
ครับ
อ่าซึ่งเจาะข่าวเล่าขำเราวันนี้พิเศษสุดหน่อยนะ
ยังไงพี่
พิเศษไงครับ
วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า
อ่าแล้วยังไง
เพื่อที่จะเข้าต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้ว
ถูกต้องวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
โอ้โห
อีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้นักเขาดาวแล้ว
เขาดาว
เฮ้ย
เขาดาวแล้วใครผ่อน
ผมผ่อนเอง อีกไม่กี่นาทีจะว่าเป็นชั่วโมงแล้ว
เออ
นับถอยหลัง
เพราะว่าตอนนี้มันห้าทุ่มแล้วเนี่ย
ห้าทุ่มกว่าอัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวนับถอยหลัง
นั้นห้าทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้ว
นับถอยหลังนับยังไงนับถอยหลัง
พอถึงห้าทุ่มเราก็จะนับถอยหลังเลย
ยังไงนะถอยหลังไง
นับยังไงถอยหลัง
พอตั้งแต่เที่ยงคืนใช่ไหม
อ่า
นับเลยหนึ่ง
อ่า
สองสามสี่
อันนี้เขาถอยหลังนับอืม
ห้าโอ้ยนับถอยหลังมาโถ
นี่ก็ถอยหลังนับ
คนละอย่าง
ครับ เจาะข่าวเล่าขำเราก็ยังเหมือนเดิมฮะสร้างความสนุกสนาน ให้กับท่านผู้ชมด้วยสาระและความสนุกครับ
ครับ
ช่วงแรกเราก็จะเป็นช่วงอัปเดตข่าวนะอย่างที่ท่านผู้ชมได้ทราบนะ
ครับ
ช่วงที่สองก็จะเป็น
ช่วงที่สองของรายการนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเล่าขำๆจากพวกเราสามคนนะครับ
ฮะ ครับแล้วก็ช่วงท้าย ช่วงท้ายก็คลิป
ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นคลิปขำๆฮะ
อ่าแต่ว่าสำหรับวันนี้นะฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
เรามาอัปเดตแบบใหม่เลย
ฮึ
เออเรื่องว่าเจาะข่าววันนี้ไง
มายังไงวันนี้เรามันยังไงกัน อ่า
เราจะมาอัปเดตเรื่องเล่าขำๆรวมรวมมิตรอ่า
รวมเหรอรวมเรื่องเล่าขำๆรวมมิตรรวมมิตรก็อร่อยเลยขนมใส่น้ำแข็ง
อร่อยครับหมายถึงของผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเฮ้ยไม่อยากใส่ของขนมมา
วันนี้จะไม่มีข่าวใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้ไม่มีเพราะวันนี้เป็นวันพิเศษสุดเลย
อ๋อวันนี้เป็น
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่านี่แหละครับผม
อืม ครับ
เราจะเอาที่ว่า
ยังไง
ตั้งแต่เริ่มของเรามาเจาะเจาะข่าวเล่าขำเรา
อ่า
มีเรื่องเล่าขำๆจากท่านผู้ชมทางบ้านมั่ง
อ่า
ของเรามั่ง
ใช่
มาสลับสับเปลี่ยนท่านได้ฟังกันฮากันเก๊กกักเลย
เออมาขำเก๊กกักรักยิ้มโบกัน
เรื่องของใครที่ขำอย่างอันเล่ามา
อ่า
โอเลี้ยงเล่า
อ่า
แล้วก็เรื่องไม่ฮาแป๊กๆของผมโอ้
โอ้โหแบบแป๊กๆของหมูหวานนี่
ครับ
ครับ
โอ้โหมีหลายเรื่องแล้วเรื่องแป๊กๆ
ครับ
อ่าแล้วก็เรื่องของสสเขียว
นะฮะ เอ้ยไม่เกี่ยว
ไม่มีนี่หว่า
ไม่มี
อันนี้มัน
พอสอบไม่ได้เล่า
ยืนประคองมุก
เดี๋ยวธรรมดาเขาไป
นะ
เวลาเขาไปเที่ยวกับเราเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวกับเราเสาร์อาทิตย์
ฮะ อ่าเสาร์อาทิตย์เขาไปเอาไซด์กับเรา
แล้วทำไมวันนี้ต้องมาอยู่ในห้องส่งกับเรา
อ่าก็วันนี้เป็นส่งท้ายปีเก่าไง
อ๋อเหรอ
เขาก็จะได้มาร่วมส่งเราด้วย
บอกบอกบอกเขายืนห่างๆด้วย
ฮะ เออทำไม
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คนเดินผ่านไปผ่านมายกมือไหว้นึกว่าศาลพระภูมิ
โอ้โหปีใหม่แล้วมาขอพร
ดูคนอะไรเมื่อลักษณะงวดที่แล้วถูกหวยเต็มที่เลย
ทำไม
ดูเอาผ้าสามสีมาแก้บนนะดู
โอ้โหมีช็อตช็อต
เอกลักษณ์เขาเอกลักษณ์
เออ
เอาและช่วงแรกนี้นะฮะ
ทำไมครับ
ไม่เสียเวลาครับยังไงท่านผู้ชมก็ยังสามารถนะฮะ
ยังไง
สื่อสารกับเราส่ง เอส เอ็ม เอส มาหน่อยนะ
ที่หมายเลขอะไรครับ
เราพร้อมที่เป็นสื่อกลางให้กับท่านจะมาทักทายปีใหม่และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
ส่งมาทักทายกันหน่อยนะครับที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ก็ สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง ครับ
ครับผมถ้าเกิดมีภาพสวยๆนะครับอยากจะส่งภาพมาอวยพรกับเรานะครับ
อ่า ครับผม
ก็ส่งภาพสวยๆมาทาง เอ็ม เอ็ม เอส นะครับผมสี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่งนะครับ
ฮะ อ่า
หรือ
ผม
โทรศัพท์เรามาอวยพร
จะโทร โทรศัพท์มาอวยพรของเราก็ได้นะฮะ
ฮะ
หรือว่าอีกหน่อยนึง
เนี่ย
ก็โทรมาเล่าเรื่องขำให้เราฟังกันเลย่ปีใหม่ไปนะฮะ
อา อ่าแต่วันนี้ก็ยังไม่ต้องจดไว้ก่อน
ครับ
ครับผมศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดถึงแปดครับ
ครับผม
ครับผมก็วันนี้ส่งท้ายปีเก่าเรามารวมมิตรของเรื่องขำ
ยังไง
เล่าเรื่องขำของพวกเรา
ดูว่าเรื่องขำๆของพวกเรามีอะไรกันบ้าง
มีอะไรกันบ้าง
ที่ผ่านมานะ
ครับผม
ของใครจะขำกว่ากันนะ
อ่ะ ของใครจะขำยังไงสนุกสนานไงอ่ะไปชมกันเลยนะครับ
อ่ะ ครับ
เอาง่ายๆดีกว่าครับ
สักหน่อยเดียว ไงครับ
เนี่ย เมื่อสองวันก่อนสองวันก่อนนะ
ทำไมพี่
พาเมียไปเที่ยวชายหาดชะอำ
อ่า
เมียผมฮะ
เดี๋ยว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  อ้วนทำอะไรอ้วน
ฮะ
อ่า
ช่วงเอาคืน
โชคเอาคืน
เออ
<laughs> พี่ต้องเล่าขำนะพี่มันกดดันพี่แล้วเนี่ย
เออแล้ว เออ
เอาแล้ว
พาเมียไปเที่ยวชายหาดชะอำ
เออ
เมียผมเขาไปเห็นฝรั่งผู้หญิงนอนอาบแดดอยู่ใช่ไหม
ครับ
ฝรั่งผู้หญิงมันใส่กางเกงในตัวเดียวที่มีสายเดียวปิดข้างหน้าหน่อยเขาเรียกกางเกงอะไรฮะ
สายเดียวปิดข้างหน้าที่ไหน
เอ้ยสายเดียวข้างเดียวปิดข้างหลังแล้วข้างหน้าไม่ปิดหน่อยนึง
อ๋อเขาเรียกจีสติง
โอ้ที่ปิดสายเดียวข้างหลัง
เออ
แล้วปิดข้างหน้าหน่อยนึง
เออน่ะจีสติง
กางเกงนี้มันแปลกดี
เออทำไมอ่ะ
เมียผมอยากใส่มั่ง
ว้าว
มันก็เลยไปเช่าที่โรงแรมมาชุดหนึ่งจะใส่จีสติงมั่ง
<laughs> จะโชว์นะ
<laughs> พอสักพักมันก็เปลี่ยน ใส่จีสติงเสร็จมันเดินเลาะชายหาดฝรั่งตกใจโอ้ no you no no
โอ้โหเมียพี่เซ็กซี่
มันใส่ผิดเอาสายเดียวไว้ข้างหน้า <laughs>
<laughs>
อ้าวได้ไหมล่ะ
เออพอได้
เออ
ตีตัวเองดีกว่าวะจบเลยตีตัวเองเลย
เอา โอ้
โอ้ ขอบขัน
โอ้ยแรงแปะ
โอ้ขอบคันเลยเมื่อกี้ตีไปตีมาโดนปุ่มนี่ โป้งเลย โดนปุ่ม
ของผมเลยดีกว่าเปิดเลย
ครับผมฮะ
เรื่องนี้เรื่องว่า เพย์บอยเลือกคู่
อ๋อชื่อเรื่องว่า Playboy เลือกคู่
ถูกต้องครับผมมีเพย์บอยหนุ่มคนหนึ่ง
ครับ
ฮะ
ฮะ
นะเขาเนี่ยเป็นชอบทำตัวเป็นเพย์บอยแบบว่าไม่มีแฟนสักที
เออ
แต่อยู่มาวันหนึ่งเขานึกอยากจะมีครอบครัวอยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกมีเต้าแต่เขามีผู้หญิงในสต็อกเนี่ยทั้งหมดสามคน
ครับ โอ้เหรอ
สามคนผู้หญิงในสต็อกเนี่ย
ผู้หญิงที่เล็งไว้เนี่ยเหรอ
ที่จะเลือกกันนะ
ที่อยากจะเลือกเนี่ยทั้งหมดสามคน
อ๋อ
ฮะ
ครับ
เขาเลยอยากจะเลือกคนไหนดีเลือกพี่ก็เสียดายน้องจะชอบคนนู้นก็เสียดายคนนี้เลยออกอุบาย
อ่า มา
ให้เงิน ห้าพัน บาท
ครับ
อ่าฮะ
ให้กับผู้หญิงสามคน
อืม
พี่ลองนึกนะ
อืม
พี่ลองนึกว่าพี่เป็นเพย์บอยคนนี้ลองนึกตาม
อ่ะ
อืม
ท่านผู้ชมลองนึกตามว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพย์บอยคนนี้จะเลือกผู้หญิงคนไหน
อืม อ่า
ให้เงินไป ห้าพัน บาท
อ่า
ผู้หญิงคนแรกเอาเงิน ห้าพัน บาทไปทำอะไรไหม
ทำอะไร
ไปแต่งตัวทำผมซื้อเสื้อผ้าแต่งหน้าดีๆ
อ่า เออ
แล้วก็มาบอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่าฉันทำทุกอย่าง
อืม อืม
เพื่อให้ฉันดูดีและจะให้คุณเนี่ยรักฉันคนเดียว
เออ
ผู้ชายคนนี้ได้ยินก็ถึงกับอึ้งว่า
ใช้กันหมด
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้หญิงพูดอย่างนี้กับเขา
อ่ะฮะ
ครับ
ส่วนผู้หญิงคนที่สอง
เป็นยังไงครับ
ใช้เงิน ห้าพัน บาทเนี่ยไปกับการซื้อของใช้ผู้ชาย
อืมยังไง
ซื้อเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับให้กับผู้ชายให้กับผู้ชายคนนี้เลยพี่แล้วก็มาบอกกับผู้ชายคนนี้ว่าฉันใช้เงิน
เออ
ห้าพัน บาทเนี่ยไปกับการซื้อเสื้อผ้าผู้ชายเพื่อให้คุณเพื่อให้คนที่ฉันรักเนี่ยได้ดูดีเสมอได้ดูดีตลอดเวลา
อืม เออ
ผู้ชายได้ยินแค่นี้ถึงกับน้ำตาคอเบ้าพี่
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้หญิงห่วงเราถึงขนาดนี้
อืม
ไปถึงผู้ผู้หญิงคนที่สาม
เป็นยังไงฮะ
ผู้หญิงคนที่สามคนนี้ใช้เงิน ห้าพัน บาทไปการลงทุนซื้อหุ้น
อืม
ไปการลงทุนซื้อหุ้นแล้วก็กว้านซื้อหุ้นทั้งหมดได้กำไรมาแล้วเขาก็คืนเงิน
ครับ
ห้าพัน บาทเนี่ยให้กับผู้ชายคนนี้
เออ
อ่า
เออแล้วก็บอกผู้ชายคนนี้นะ
เออ
ว่า
เงินทั้งหมดที่ได้กำไรมาเนี่ย หนูเนี่ยไปลงทุนซื้อหุ้นทั้งหมดแล้วก็ซื้อหุ้นเป็นชื่อเราสองคนด้วยเพื่ออนาคตของเราจะได้สบาย
เออ ครับ
อ่ะพี่พี่เป็นผู้ชายพี่จะเลือกผู้หญิงคนไหนสามคนนี้อ่ะ
เออก็เลือกซื้อหุ้นนะสิ
ผิด
ทำไม
ผิดผู้ชายคนนี้ไม่
ผมเลือกคนที่สอง
ผิดผู้ชายคนนี้ไม่เลือกทั้งสามคน
อ้าวเพราะอะไร
ผู้ชายคนนี้เลือกผู้หญิงคนไหนรู้ไหม
คนไหน
คนไหน
คนที่นมใหญ่
เฮ้ยอะไร
อ้าว
อ้าวคนที่หน้าอกใหญ่ผู้ชายคนนี้เขาชอบมาก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เหรอ
ฮะ
เกี่ยวอะไรเนี่ยที่เล่ามาเนี่ย
ก็ไม่เกี่ยวไงผมหลอกให้พวกคุณหลงทาง
เหรอ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเพย์บอย เขาชอบผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่ๆ
เหรอ
นมใหญ่ๆ
โอ้กลับบ้าน
เออ
อ๋อ
เรื่องอะไรเรื่องพี่
เรื่องผมเลยว่า ทำบุญตามความสวยของเจ้าสาวเออ
เป็นยังไงเนี่ย
เคยไปเข้าไหม
เป็นยังไง เข้าอะไร
พิธีแต่งงานที่โบสถ์ที่คริสต์
ศาสนาคริสต์นี่นะ
ศาสนาคริสต์เวลาเข้าแต่งงานเขาจะเข้าไปในโบสถ์เจ้าสาวจะคุมหน้าไว้
อืม ถูกต้องถูกต้อง
คุมหน้าไว้ก็แล้วก็ควงแขนก็เดินแถแดแดแดมแถแดแดแล้วเดินไปหาไปหาหลวงพ่อหรือว่าบาทหลวงไปหาบาทหลวงบาทหลวงก็ให้พรมาทีนี้ก็บาทหลวงก็บอกว่าที่ที่ที่วิหารที่โบสถ์เอ่อคริสต์นี่ก็จะมีตู้บริจาคเหมือนบ้านเรานี่แหละ
แดแดมอืม บาทหลวงอืม
ฮะ
เหมือนวัดบ้านเราจะมีตู้บริจาคทำบุญ
อ๋อค่าธรรมนุมรักษาค่าธรรมเนียมค่าบำรุงรักษา
ค่าธรรมเนียมค่าบำรุงรักษาคือเข้าไปไม่ได้เสียค่าอะไรแล้วแล้วจะได้ทำบุญ
อืม
ทีนี้ก็พอแต่งงานเสร็จก็ เจ้าบ่าวก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่อครับ คือจะให้ผมบริจาคทำบุญให้กับโบสถ์นี่เท่าไหร่ดีครับ
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าเออสุดแท้แต่โยมเถอะนะเออสุดแท้แต่ท่านเถอะ
อืม
ท่านจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ท่านเอางี้ก็แล้วกันทำไปตามความสวยของเจ้าสาวก็แล้วกันอ่า
เอ่อ
สวยมากก็ทำมาก
อืม
สวยน้อยก็ทำน้อยแฮ่สักพักเจ้าบ่าวก็เดินไปที่ตู้บริจาค
อืมเจ้าบ่าว
ฮะ
เสียงดังเคร่งโยนเหรียญลงไปเฮ้ย
ฮะ
เดินไปนั่นน่ะ
โยนเหรียญ
อ้าวโยนเหรียญลงไปดังเคร่งเลยในตู้บริจาค
ไม่ใช่ใส่แบงค์ด้วย
ไม่ได้ใส่แบงค์โยนเหรียญดังเคร่ง
อ้าว
แอบ
แล้วหลวงพ่อว่า
บาทหลวงก็เลยกลับถามเอาทำไมทำน้อยจังล่ะพ่อคุณ
<laughs> เออ
<laughs> เจ้าบ่าวก็เลยมาบอก
แล้วเจ้าบ่าวว่าไง
ว่าไง
บอกบาทหลวงว่า
อืม
อ้าวท่านก็ดูสิครับ
อืม
ท่านเปิดหน้าดู
ว่าเจ้าสาวผมสวยขนาดไหน
เปิดหน้าดูเจ้าสาวผมสวยขนาดไหน
เออ
พอเปิดหน้าสวยเท่านั้นแหละ
ปั๊บ
เป็นยังไง
<laughs> เจ้าบ่าวเดินค่อยไปนู่นแล้ว
เออ
ทีนี้บาทหลวงก็เลยเอาเจ้าบ่าวเอ้ยกลับมาก่อน
บัตร เอาทำไมอ่ะ
กลับมาทำไมอ่ะ
มาเอาตังทอนไปด้วยเด้อ
เออ
เนี่ย
ขนาด
อ๋อ
หยอดเหรียญเก้งนี่ต้องเรียกกลับมาเอาตังทอน
เหรียญสิบ เหรียญสิบ
แล้ว
หยอดเหรียญ
จอดเหรียญสิบเก้งลงไปอ้าวมาเอาตังทอนไปสามบาท
ทอนไปเท่าไหร่
เออแค่เจ็ดบาทเหรอ
เออ
ราคาเจ้าสาวแค่เจ็ดบาท
ราคาเจ้าสาวเท่านั้น
ผมเลยไหม
ว้า
เฮ้ยยัง
โอ้ย ยังแล้วเอา
ยังไม่ทันเล่าเลยวักทำไม
คิดว่าขำแล้ว
ก็พี่อ่ะ อันนี้ไม่สะเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สะใจกว่า
อันนี้อะไร
เอา
เหรอ
เพราะ
ไว้ขำขัน
เออ
อ่ะ
มีไหมครับมีสายทางบ้านไหมครับผม
มาเอาเล่าก่อนเลยมา
มาผมเล่าเลยนะ
ครับ
เรื่องชื่อว่าคุณเนี่ยถอดเสื้อให้ผมดูผมให้คุณสองหมื่นบาท
โอ้โหเลย
เออถอดเสื้อให้ดูแค่นี้ให้สองหมื่นบาท
ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยเออ
เรื่องขอดูหน่อยอ้าว
มันเป็นเขาเรียกว่าผู้หญิงกับผู้ชายครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาอยู่กันสองคนบ้านนี้เขาอยู่กันสองคนผัวเมียภรรยาเนี่ยสามีภรรยาอยู่ด้วยกันทั้งคู่
ครับ ครับ
ตอนเช้าเนี่ยเขาต้องอาบน้ำทั้งคู่เนี่ยแล้วไปออกไปทำงานพร้อมกัน
เออ
มีอยู่มาวันหนึ่งครับสามีเนี่ยก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ
ครับ
ภรรยาเนี่ยก็ใส่ชุดคลุมเพื่อจะเข้าไปอาบน้ำพร้อมๆกับสามี
อ่า
แต่ทันใดนั้นเอง
อืม
เสียงออดหน้าประตูมันดังขึ้นติ้งติ้ง
ติ้งนอง
เออแฟนก็เลยสามีก็เลยบอกผู้หญิงอะบอกเธอไปดูหน่อยว่าใครมา
อืม อืม เออ
ผู้หญิงก็เลยเดินไปเปิดประตู
ครับ
ก็เปิดแอดเข้ามาอ้าวคนที่ยืนอยู่หน้าคุณสมศักดิ์
สมศักดิ์นี่เป็นไง
เพื่อนข้างบ้าน
เออ
เพื่อนข้างบ้านเขาก็ดูยืนจ้องผู้หญิงอะผู้หญิงก็ใส่ชุดบางๆอะพี่ชุดอาบน้ำอะนะ
เออ ครับเออ
แต่เขาบอกคุณครับ
อ่า
คุณช่วยถอดชุดคลุมให้ผมดูหน่อยผมจะให้คุณสองหมื่นบาท
เออ
ผู้หญิงก็นั่งคุ้นคิดอยู่ต้องนานเอาไงดีก็สองหมื่นเอาวะเป็นไงเป็นการสองหมื่น
เออ เออ เออ
ได้ต้องสองหมื่นไม่เสียหายอะไรเนี่ยก็เลยตัดสินใจถอดให้ดูปั๊บ
เออเนี่ยนะ ปั๊บอ่า
ถอดให้ดู
อ่า
สมศักดิ์ก็เพ่งพิจารณาดูแต่หัวจดเท้า
เออ
สักพักหนึ่งก็ยื่นเงินให้สองหมื่นบาท
โอ้ให้เลยเหรอ
ให้เลยสองหมื่นบาทแล้วก็เดินจากไปแบบไม่พูดอะไรสักคำ
เออ
ขึ้นไปคราวนี้ แฟนเขาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ขึ้นไปอาบน้ำกับสามีเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีสายเหรอ
เออให้จบก่อน
ให้จบก่อนแล้วกันแฟนเนี่ยก็ขึ้นไปอาบน้ำกับสามี
อ่า
สามีก็เลยถามนี่เธอ
เออ
เมื่อกี้ใครมา
เออ
ผู้หญิงก็บอกอ๋อคุณสมศักดิ์ที่อยู่ข้างบ้าน
เออ
สามีก็เลยพูดเลยเขาเอาเงินมาคืนฉันใช่ไหมสองหมื่นบาทเขายืมฉันไปนานแล้วเพราะเขานัดผมว่าวันนี้เขาจะเอาเงินมาคืนผมสองหมื่นบาท
เออ เออ เออ
เมียได้ยินแค่นั้นแหละเมียถึงก็อึ้ง พูดอะไรไม่ถูกอะพี่
โอ้ เอาเงินที่ยืมไปมาใช้นี่
ใช่
เราแกล้งหลอกว่าจะให้เงินสองหมื่นบาทเมียไม่รู้
เออ ใช่
ก็เลยถอดให้ดู
เออ
ว้า มาเลยนี่เลย นกขุนทอง ลุงคนนึงเขาเลี้ยงนกขุนทองไว้ตัวหนึ่งครับ
ครับ
ลุงผมนี่แหละครับเรื่องนี้ว่า
ชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องว่า นกมีแรงอ่า
นกมีแรง
นกมีแรงนะฮะ
เออมันยังไงน่าฟัง
นกขุนทองตัวนี้ก็พูดเก่งมากฉลาดเลยพูดเจ้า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 ใช่ไหม
ครับ
วันหนึ่งก็ลุงก็จะทำบุญบ้าน
อืม
ลุงก็ทำบุญบ้านเขานึกถึงเอ๊ะจะทำไงดีนกตัวนี้เอ้า ก็ไปไว้หน้าบ้านสินะเอาไปเชิญแขกขึ้นมาทำบุญบนบ้านอ่า
เออ อ๋อพูดเก่งเหรอ
ไม่พูดเก่งเนี่ย
อืม
หลักพักตอนเช้าก็นกขุนทองก็อยู่กรงนะ
ครับ
ก็อยู่หน้าบ้านก็พูดเจ้าเจ้าเนี่ยนะไอ้ขุนทอง
อืม
เองอยู่ตรงนี้คอยต้อนรับแขกนะเรียกคนขึ้นมาทำบุญนะครับแป๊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 บนะ
อืม
ขุนทองก็เช้ามากันอาจจะทำบุญเชิญบ้านเลยครับจะทำบุญเชิญบ้านเลยครับจะทำบุญเชิญบ้านเลยครับแหม
อ๋อ เออ แขกพวกนั้นได้ยินปั๊บ
แขกมันก็เต็มโอ้ยทำไมพูดเก่งเหลือเกิน
ทึ่งอะเนาะ
ลุงเขาก็เดินมาแม่สงสารตั้งแต่เช้าแล้วนะ
อืม
ยันสิบโมงแล้วยังไม่ทันอะไรเอาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้ ให้กินเลยเครื่องดื่มชูกำลังให้กินเลย
อะไร โอ้ ให้กระปี้กระเป๋า
ให้กระปี้กระเป๋าเพราะว่าทำงานไม่พูดเพราะ <coughs> แม่พอโดบเครื่องดื่มชูกำลังเสร็จแล้วใช่ไหม
เป็นยังไงฮะ
เป็นไง
เออสักพักหนึ่งหายไปเฮ้ยไม่ได้อยู่ในกรงแล้ว
อ้าว
หายไปไหนอ่ะ
เออ
หายไปไหน
ลุงบอกอะไรวะให้กินเครื่องดื่มชูกำลังเสร็จแล้วหายเลย
เออ
ก็เดินไปหาทั่วบ้าน
ปั๊บ
ไปเจออยู่หลังบ้านนะ
อ้าวทำอะไร
มันไปมันไปปั้มเป็ดอยู่หลังบ้าน <laughs> มันกินเครื่องดื่มชูกำลังไป
นก นกขุนทองอะนะ
เออมันขุนทองมันไปปั้มเป็ดอยู่หลังบ้านเลยเลยมันคึกสิ
ทำ
พอกินแหมลุงก็ยั่วเลย
เออ
แหมตัวแค่นี้รีบมาปั้มเป็ดหลังบ้าน
อ่ะฮะ
ให้กินเครื่องดื่มชูกำลังแค่นี้หน่อยทำเป็นครึ่ง
เออ
จับมันที่โกนเลยก็มาโกนหัวเลยให้หัวโล้นเลยทำโทษมัน
ทำอะไร อ๋อ
ทำโทษมันนะ
จับนกขุนทองโกนหัว
จับนกขุนทองโกนหัวโล้หัวโล้เลย
มันหัวพี่อย่างงี้ป่ะ เอออย่างเงี้ยนะ
เรามาไว้ที่กรง
ฮะ
แล้วก็เอากระจกมันมันส่องดูอย่างนี้
เออ
ว่ามันโดนทำโทษให้มันส่อง
เออเออ
มันก็คำดูหัวมันเออโดนทำโทษไว้นะตอนนี้ปั้มเป็ดหลังบ้าน สักพักหนึ่ง
เป็นยังไง
พอตอนสิบเอ็ดโมง
เออ
พระจะมาฉันเพล
ปั๊บ
อ่ะฮะ
มันเห็นเขาเอ๊ะมันตกใจแน่ดูกระจกอันแน่อาจจะทำบุญเชิญมาบ้านเลยครับ
เออ
มันก็บอกพระอาจจะปั้มเป็ดเชิญหลังบ้านเลยครับ
เฮ้ เออ อ่ะ โอ
พอเขาเห็นหัวหัวหัว
้ หัวโล้นเหมือนเขา
หัวโล้นเหมือนกัน
หัวโลนเหมือนเขาเขาเลยชวนไปปั้มเป็ดหลังบ้านเขาเยี่ยวพวกเดียวกัน
เออ ที่ไหนได้
เออที่ไหน
พระจะมาสวดข้างบน
เออพระจะมาฉันเพล
จ้า